สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมจะพามาชมเปตอง นัด Birthday น้องมะปราง ชิงเงินรางวัล 12,000 บาท อันนี้ฝ่ายจัดการแข่งขัน อันนี้ตกรอบเลยพี่
เข้าสี่ตัดเข้าสี่ไม่ได้
อ๋อเหรอ อันนี้
เขาชิงที่หนึ่ง
อันนี้ตัดเข้าชิง
เขาตัดเข้าชิง
แล้วทีมไหนเข้าไปชิงอยู่ตอนนี้
ยังเดี๋ยวถ้าใครชนะรอชิง
ใครเข้าไปชนะเข้าไปชิง
อ๋อ ใครชนะเข้าไปชิง
เขาเข้าสี่กันไปแล้ว
อ๋อ อีกคู่หนึ่งยังไม่ตัดกันใช่ไหมเนี่ย อ๋อครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูช็อตเด็ดๆของคู่ตัดเข้าชิง ก็ จะตัดให้ดูเป็นบางลูก ที่สวยๆแน่นๆครับ สักครู่
โซเปิดประตันเลยว่ะ
พี่ยศเขา มีนี่เขาแล้วเขายกทีมใหม่เขาแล้วเขาทิ้งผมแล้ว เขาบอกฝีมืออย่างแกสู้ไอ้ป๊อกยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ย เอาไอ้ป๊อกดีกว่า
ป๊อกเข้าเกม
พี่ยศเขาสายเหลือง
เรียนพี่ป่องพี่เมื่อวานมึงเข้าสี่มึงไม่เรียนพี่เลย
แม่นี่ก็ได้แปล
จะให้ดูว่าเขาจะเข้าแก้
ทำไม ป๊อกกับเบียร์ป๋อง
ป๊อก เดี๋ยวไปหาที่นู่นนะ ไปดูสับสนกัน
มาด้วยเหรอ
ก็ ไม่เปลี่ยน สนใจตีช็อตออกสองลูกพร้อมกันเลย พี่จอยจะเข้ามาเพื่อเปลี่ยน เปลี่ยน ถ้าตีลูกนี้ถูกจะเปลี่ยน ตีเบี้ยวครับ ไม่เปลี่ยนนะดูว่า เขาตีเบี้ยว ตอนลูกนี้ต้องเข้าคุมแล้วครับ ตีเปลี่ยน ถ้าพิชิตตีถูกจะได้เปรียบ จอดพร้อมครับ2แต้ม ได้เปรียบอยู่แล้ว2ลูก ที่ติดจันได้2แต้มแน่ๆไม่ถึง เข้าแต้มที่4เหมือนจะไม่ได้2แต้ม
มาถ่ายวิดีโอเนี่ยฮะ
<laughs>
อ๋อนี่น้ำแข็งลงใน YouTube เนี่ย
มีอยู่ครับแต่ไม่เอามามันเกะกะ <laughs> เอาไม้นี่แหละไม้กันสั่นดีละ ตีผิดเหมือนกันเนาะ
นู้นฝั่งนู้นก็พิมพ์ เมื่อก่อนเนี่ยมัน
อุ้ย
ทีนี้ป๊อกติดป๊อกติด
โอ้ยออกนอกสนามไปเลย จะดูว่าเขาจะเข้ามาเพื่อคุม ก็เข้ามาตัดได้สำเร็จ
แล้วทำไมถึง โอ้หมายถึง
โอ้
อ๋อ
ยังดีลูกขึ้นมาจาก
ใช่ใช่พี่ก็ว่า
ก็จะเข้ามาคุม
นานมันจะขึ้นเม็ด เนี่ยก็บอกว่าถึงได้บอกตอนนั้นเขาหน้าดีขึ้นแล้วพี่ก็เลยไม่ได้เอายามาให้
อุ้ย โอ้โห
จุดเดียว
นี่คือรอบ ตัดเข้าชิง นี่เป็นไม้ที่ 5 ถ้าเข้าเปลี่ยนจะได้เปรียบ เข้าเปลี่ยน
ครับ
เข้ามาเปลี่ยน
ในสนาม5ครับที่2นะครับทีม เจี๊ยบทุ่งมะเขือนะครับไปตัดบนในสนามที่ 5นะครับ
คิดต้องตีไล่ ถ้าจะตัดสินใจตีถ่ายตีผิด จะเข้าเปลี่ยนหรือไม่ถ้าไม่เปลี่ยนจะเสียเปรียบลูกทันที เลยแล้วครับแรงมาก ตะโกต้องเข้ามาคุม โอ้โห ถ้าตีก็คือเปลี่ยน จากได้เปรียบมาเป็นเสียเปรียบ ไม่ผิด ลูกนี้ถ้าเข้าได้จะเกมแล้วก็ชนะ เข้าไปชิง ก็คือจบเกม ได้ทีมเข้าชิงทีมแรก
เราจะขอ
ตอนนี้จะเป็น พิธีมอบ ถ้วยรางวัล การแข่งขันเปตองในงานวันเกิด Birthday น้องมะปราง ที่สนามเสมาฟ้าคามหมู่บ้านฟ้าคามปทุมครับ ก็เขาจะมอบรางวัล จะพามาดูว่าใครบ้างที่ได้เข้ามา
ครับ สนามที่ 7ที่แข่งไปแล้วนะครับรอก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวภาพนิ่งนะครับ ออกสื่อเรียบร้อยนะฮะ ถ่ายแล้วดูข้างหลังด้วยนะครับ
อันนี้คือทีม
พี่ดำมาอยู่ด้านนี้ดีกว่าพี่จะได้สว่าง
อันนี้คือทีมอันดับ
ครับกำนันอยู่ไหนครับกำนันมาด้วยนะครับ
3ครับ ให้ดูว่า
มารอรับด้วยนะครับ
ใครเป็นใครก็ดูกันเอง
ครับ และทีมเพื่อนหญิงเตรียมตัวนะครับ
อันนี้คือทีมอันดับ3 คือทีมพระนั่งเกล้า
นี่เป็น D1 นะครับ D1 รางวัลรองชนะเลิศ นะครับ อันดับ2
นี่คือทีมรองนะ
ฮะ
ชนะเลิศ
วันนี้เพื่อนหญิงมาแบบฟูลทีมนะครับ
อันดับ 2
นะฮะ พี่จอย พี่นิดแล้วก็พี่สองของเรานะฮะ ทีมรุ่นเจ้าพระยามาแล้ว
อันนี้คือทีมรองชนะเลิศนะครับ
และ ท่านหนึ่งใครเอ่ย กำนันบาดเจ็บ เรียบร้อยแล้วครับ
เอาตอนเงินลุงเล็กก็เลยบังหมดเลยไม่อยู่ด้านซ้าย
อันนี้ทีมรุ่นเจ้าพระยาทีมที่1นะครับ
1 2อันนี้คือ
ก็เป็นทีม รองแชมป์นะครับเขาบอกเป็นทีมรองแชมป์
ทีมรองแชมป์
นะครับสู้กันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับก็วันนี้ก็ ถือว่า ได้รับ
อันนี้คือทีมรองแชมป์ครับ
ความร่วมทีมพระนั่งเกล้าทีมที่3
อันนี้ก็คือ
ครับ นี่รับโดยป๊อกนะครับโกแล้วก็
ทีมชนะเลิศนะครับ
พี่รัชนีนะครับ เป็นทีมชนะเลิศนะครับในประเภทนี้หนึ่ง
ดูว่าใครเป็นใคร
ทีมผสม150 ปีนะครับ150 ปี
อันนี้ทีมชนะเลิศครับ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวรออย่าเพิ่งกล้องจะไปไหนครับเดี๋ยวถ่ายพี่การก่อน นะครับ
เดี๋ยวผมจะส่งให้ดูว่าใครเป็นใคร
นะฮะ ก็ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทีมชนะเลิศนะครับทีมพระนั่งเกล้านะครับ
แล้วก็จะให้ดูภาพ
ก็ ขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านนะครับแล้วก็กลับแล้วขอเดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับแล้วพบกันวันเสาร์ที่
บรรยากาศ พี่จอย
14นะครับที่คลอง 3โรงเรียนโชคชัยรังสิตนะครับ
อันนี้เป็นการมอบรางวัลเสร็จแล้วนะครับเป็น ทีมชนะเลิศว่าใครเป็นใครก็มาดูเอง
วันนั้นเราขอ รับบริจาคด้วยนะครับว่าไม่เป็นข้าวสารคนละถุง
การถ่ายทอด วันนี้ก็
นะครับก็ยังดีหรือข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องมาม่าได้หมดนะครับ
ขอจบ สิ้นสุด เพียงเท่านี้